ดูดวงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน สัปดาห์นี้ท่านมีความรู้สึกสบายใจขึ้นได้มาก หากปล่อยวางในเรื่องต่างๆให้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนบางคนที่ท่านอยากช่วยแต่ก็ทำไม่ได้ในเวลานี้ ทางด้านการเงินดีขึ้นอย่างชัดเจน มีเข้ามาเพิ่มขึ้นจากแหล่งเดิม จากสภาพต่างๆที่เอื้ออำนวยในทางบวก ทางด้านโชคลาภ จากการเสี่ยงโชค เพศตรงข้ามจะนำโชคบางอย่างมาให้ หากไม่ปฏิเสธในสิ่งที่หยิบยื่นมา ทางด้านการงาน อย่าให้ไปเร็วเกินไปในช่วงนี้ จะควบคุมไม่ได้ ทำให้เกิดความเสียหายตามมาอย่างมาก ทางด้านความรัก พยายามให้มากขึ้นกับสิ่งที่ทำให้คนรักเพื่อเอาชนะใจ ใกล้จะเห็นผลแล้วอย่าได้หยุด ทางด้านสุขภาพ ระวังจะเกิดอาการเจ็บบริเวณข้อเท้า จากการกระแทกหรือชนสิ่งของ